แล้วด้วยหลักธรรมคำสอนหนุ่ยนาสังวรคิด เราเกิดมามีชีวิตเป็นมนุษย์ ค่ามนุษย์เรามองกันจุดไหน มนุษย์เรามีแก้วมีแหวนมีเงินทอง แต่นั้นจับสิ่งของอยู่นอกกายมาตกล่นแล้วสู้นาย ตายเรามีได้นำพา อริยทรัพย์ นับว่าประเสริฐให้คุณเลิศทุกชีวิต ผู้ที่ใจความคิดสร้างผลงาน เมื่อเรามีการศึกษา มนุษย์รู้สิ่งใดในเต้าสู้เราเรียนรู้ มีปัญญาแต่ต้องมีหลักธรรมไว้นำพา ถึงจะเรียกว่าปัญญาชน นี่มันถึงเวลา อ๋อที่พวกเราทำหน้าที่ เรานานาหนุ่ย ถึงเวลาที่พวกเรา มารวมกันสร้างความดีความรู้มี มารวมกันสร้างทางกุศล อ่านี่ลูก วันนี้พอได้เรียกศิษย์ทั้งหมดของสำนักวัดดอนตาลเข้ามาพบ วัดว่าอารามนี่ลูกเป็นสถานที่ให้ความรู้ด้านธรรมะจริยธรรม ธรรมะนี่เป็นสิ่งคุ้มครองโลก แค่นี้พวกศิษย์ที่มาศึกษาเราเรียนในสำนักของวัดดอนตาลนี่สำเร็จก็มี ไม่สำเร็จก็มี แต่รุ่นนี้ศิษย์พอมีสี่คนลูก แต่เป็นเรื่องที่แปลกรุ่นนี้มีสตรีมาตั้งใจเรียนรู้ในด้านธรรมะ จริยธรรมด้วยคนหนึ่ง คือเอื้องทิพย์ลูกนะ ลูกกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพเจ้าค่ะเจริญพรลูกเอื้องทิพย์ สาธุค่ะ คนเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมันไม่สำคัญลูกเรามีคุณค่าเท่าเทียม ธรรมชาติเป็นผู้มอบหน้าที่ ผู้หญิงทุกคนนั่นคือแม่ลูกค่ะ เราเป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นแม่ของลูก แม่คือผู้ให้ลูก แม่คงคาแม่ธรณีแม่โพธิ์ซบ ล้วนแล้วแต่ล่อเลี้ยงชีวิต ลูกจะปฏิบัติภาระหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะนั่นเลยลูกครูปลื้มใจ เมื่อได้ยินลูกศิษย์พูดเช่นนี้ อันนี้อีกสามคนมาเป็นศิษย์ รวมรุ่นรวมสำนักศึกษาเหล่าเรียนกันอยู่ เป็นผู้ชาย คนที่หนึ่งนั่นคือนายทอง คนที่สองนั่นคือนายแก้วลั่งพอนี่คือนายเดียก หน้าที่ของผู้ชายเรานั้นลูกนายทอง ผู้ชายนั้นธรรมชาติหมอปาราหน้าที่ให้เป็นผอ เราเป็นผอของลูกเป็นผอบ้านผอเรือน ผอเป็นผู้นำความดีกระทูด ครอบครัวและนำครอบครัวไปสู่สิ่งที่ดี ปลื้มใจในความเป็นผอกันนะลูกนะครับครับอาจารย์ครับ ไม่วันนี้ท่านอาจารย์นายคำกล่าวอบรมสั่งสอนผมคนลูกคนพองกันอย่าง เพื่อลูก เนี่ยแกมึงแม่คนเข้าใจพูดไม่ใช่ต้องพูดมากหรอก คำสั้นๆคำสั้นๆแต่ความหมายมันนะมันยาวเกินไป รู้ไร โอ้ผู้ชายพอผู้ยิ่งแม่ จริงเลย ไม่ต้องพูดมากนี่ เวียนหัวครบตีเดียวหรือไปยังครบซ้ำอาจารย์กับพ่อกับแม่นี่คู่กันโดยธรรมชาตินี่กับนะอืมใช่ลูก นายต้องพูดทุก พ่อกับแม่นั้นคู่กันโดยธรรมชาติมีพ่อแล้วต้องมีแม่มีแม่แล้วต้องมีพ่อครับผม กันนี้น้องเอื้องทิพย์เป็นรูปภาพสตรีค่ะ น้องก็รับภาระหน้าที่ความเป็นแม่ พี่ทองเป็นสุภาพบุรุษ ก็ต้องรับภาระหน้าที่ในความเป็นพ่อครับผม <laughs> แต่จบรุ่นเดียวกันแล้วเด้อค่ะ น้องก็จบปีก็จบน้องก็ต้องไปหาเอ่อพ่อบ้าน พี่ทองก็ต้องไปหาแม่บ้านอันนั้นเลยครับใช่ใช่ครับ <laughs> อาจารย์ครับผมขอเวลาน้องสักนิด เพื่อจะคุยกับน้องเรื่องทิพย์เพราะเราต้องจากกันเพราะจบ อืมเอาเลยลูกตามสบาย ขอบคุณท่านประธานครับท่านประธานโอ้คนเรามันต้องมีระบบเดียว ฉันก็ยังไม่รู้พี่ทองว่าจะไปเลือกเออพ่อบ้านแบบไหนเนี่ย เออน้องครับ คนเราเนี่ยไอ้ตื้อคำโบราณ ผู้รักผู้แก่นี่เขาจะแนะนำเอาไว้ ทำไมเลยครับผีผีแนะนำน้องสักนิด ก็ว่าแล้วปลูกเรือนพิษกิจจนเรือนพังค่ะ แต่งานพิษกิจจนยาร้าง เออเราต้องแด่ดวงให้สมพงกันดวงนั้นคืออะไรดวงคือวันเดือนปีเกิด ก็โทษน้องเอื้องทิพย์เกิดวันไร จึงเกิดวันอาทิตย์ค่ะออกเกิดวันอาทิตย์ค่ะ น้องตรงอ้าเนื้อคู่คนวันพฤหัส ทำไมล่ะครับพี่ทองอาทิตย์เป็นมิตรกับครูกับครูคือวันพฤหัสเดี๋ยวพี่จะนับให้ฟัง อาทิตย์เป็นมิตรกับครูคือต้องห้าคนวันพฤหัสจันทร์จอมตรูกูกับพุธนงเยา คนเกิดวันจันทร์แต่งงานคนวันพุธอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์จอมตรูกูกับพุธนงเยา สุขเสียงว่านข้านรับเอาคอยวันเสาร์กินรอบวงเลย คนวันเสาร์แต่งงานกับคนวันไหนก็ได้บางช่อง มึงฟังเลยให้เรียกว่ามันกินรอบวง ขอบคุณมากนะครับพี่ทอง แต่คนวันพฤหัสมาตีสนิทจะพิจารณาเป็นพิเศษครับ น้องน้องใจมันแต่แต่งคนวันนั้นเนี่ยน้องจะสบายใจนะน้องนะค่ะ พี่ทองนี่เกิดวันอะไรคะวันอาทิตย์นั่นแหละ รู้จักรินมึกเองฮะโบไหม พอน้องเอื้องติบวันอาทิตย์มึงวันนัดใจทอง พี่ทองเกิดวันพฤหัสจริงนะคะเฮ้น้องเนี่ยอย่าไปฟัง แก้วนั้นมันจบจากใบเรือเสียโรตุกเหลืองเลยไม่ใช่โรจริง อันก็ตั้งใจไม่ใช่อันไปแล้วแก้ว ปั่นเพลือลูกในตองไปจ่ายเบอร์หุ่นก็แล้วกินตามเสียวันแล้ว มันนุ่ยตีอยู่นะ แล้วนายต้องอันเกิดวันไรลูกไม่รู้กูจะพอกูงอวันนัดจักปัน กินกันแล้วไปแล้ว พี่ทองเกิดไว้อะไรเลยคะ เออน้องเรื่องติบนี่ตั้มใจน้องตามพี่จะไม่เหล่าประวัติชีวิต ทำไมเนี่ย พี่ต้องเป็นคนอาภัพตก ประวัติชีวิตของพี่อันพี่ไม่อยากจะย้อนหลังไปดู อ๋อทำไมล่ะคะ อย่าร้องไห้ดิพี่ทองครับคนเราเกิดมามันไม่เหมือนกัน พี่นั้น เป็นคนอาภัพน้อง ทำไมล่ะครับพ่อกับแม่แยกกันเล็กๆโถ่เอ้ยพี่ทองนะครับ แม่กอดผีแล้วร้อง เล่าประวัติชีวิตไอ้กวางลูกเออตองเออมึงเกิดมาอาภัพผมมึงไปเด็กแม่ไม่ตองมึง อ๋อ มึงโลกใครไอ้ต้องการกับผมไปเด็กแม่ไม่ตอง ปีนั้นบะแก้วน้ำท่วมหนัก จระเข้หลุดบ่อไปเยอะไอ้เดียก อย่าแจ๋วหล่อกันลูกอีน้อยใจ คนเราเกิดวันไหนนั้นไม่สำคัญ ขาก็ความเป็นมนุษย์อยู่ที่สร้างคุณงามความดี พี่ตองเลยไม่รู้วันเกิด ไม่รู้หนง ไอ้กูว่าวันนั้นเฮ้ยแกมึงอย่าพูดนั่น มึงลองคิดเลยว่าถ้ามึงมึงคิดว่าเกิดวันไร เพราะแม้นเหล่าประวัติชีวิตแบบหนึ่งพอเหล่ายังหนึ่ง แต่ถ้าไม่ขอนเกิดหม้อทำแย่ไม่ใหญ่ก็เกิดโรงพยาบาล แต่แม่มึงเหล่าว่าเปลือ แม่ว่าต้องเออมึงเกิดวันไรแม่ไม่รู้ เพราะว่าสมัยนั้นต้องไปหาหมอทำแย่แต่แกจำได้ว่ากู แกว่าแกจำได้ว่าเกิดกวนแกเจ็บตองคืนวันพุธ เจ็บตองคืนวันพุธก็เกิดวันพุธเกิดลั่งไป ลั่งพุธมันก็ฮัดนะ แต่ถ้าฮัดไปเกิดอะทุกข์กับลั่งพุธ เศร้ากับลั่งพุธใช่ค่ะ ตั้งแต่กูเกิดวันนั้นนะ โอ้เจ็บตองคืนวันพุธแม่มึงเหลาแต่เกิดลั่งไปเออ คดีพอปรัวแม่เกิดไปแจ้งเกิดบ้านกำนัน พอไปแจ้งเกิดวันศุกร์นู่น อ๋อตกลงเกิดวันศุกร์แล้วกันแล้วพอว่าเกิดก่อน พอยืนยันว่าเกิดก่อนศุกร์แต่แม่ยืนยันว่าเกิดหลังพุธ มัวไม้หันแหล่หัดอุบาทเออ แม่พี่ทองพี่เกิดวันพฤหัสนะจ๊ะฮัดหรือน้องข้า โอ้ฮัดเลยนะ เออฮัดก็ฮัดกันนั่นเนี่ยน้องตอบออกเรา คนเราว่าลูกจ้างอุน้ำความดี สิ่งที่สำคัญนะหนู ครั้นี้วันนี้ลูก พอเห็นพวกเธอมีสติปัญญาสามารถ มีความรู้ตอนนี้มันจะก้าวเทศกาลของ ภาคฤดูร้อน เวลานี้ตั้งภาครัฐภาคเอกชนลูกก็จะเน้นให้คนปฏิบัติอยู่ในธรรมะเพราะธรรมะคุ้มครองโลก พอจะเปิดสำนักวัดดอนตาล ให้ความรู้ในด้านธรรมะจริยธรรม ให้พวกเธอได้ช่วยกัน เป็นครูสอนพวกศิษย์ ดีที่สุดเลยค่ะอาจารย์ พี่ทองอาจารย์ให้เราเป็นครูสอนศิษย์ในด้านธรรมะจริยธรรมเป็นครูน้องค่ะไอ้เยอะแล้วก็ คุณครูเอื้องทิพย์ค่ะครูเอื้องทิพย์ค่ะครูทอง ครูจอก แหมเจอแก้วเรียกครูจอก ถ้าคุณจะชื่อแก้วนะครับต้องเปลี่ยนบุคลิกใหม่ คำว่าแก้วมันต้องไม่มีหูชูข้างถ้ามีหูอย่างนี้ก็เรียกว่าจอกป่ะครูจอก ครูเอื้องทิพย์ค่ะครูเดียกมาครับอ้าว อย่าตั้มเป็นเรื่องล้อเล่นได้นายทอง ไปเขียนป้ายเจอชวนก็น่าสำนัก เราซ่อนเป็นวิทยาทานลูกไม่เสียขาจ่ายใจใดๆ ไปที่ครับพี่ทองไปเขียน ป้ายไว้ที่หน้าสำนักครับครับครับเออว่าปีเพิ่มชื่อสักนิด เพื่อเป็นอะไรอะเอื้องทอง โถ่เอ้ยน้องเอื้องทิพย์นี่พี่ครูเอื้องทองครับสองเอื้อง ไม่แน่นะแก้วนะมึงสังเกตนะครูมักได้กับครูแล้ว เราโยโรงเรียนเดียวก็จะไป หม้อมักได้กับพยาบาลเพราะทำงานอยู่ทีเดียวข้องใดไกลชิดกันมันมักจะได้กัน แต่กูไม่เคยเห็นน้ำยางไหนได้กับปลอกที พอยางอดกับเขาเตะออกกันแล้ว แต่เลือดติดจอกจนเขาเรียกไอ้ร้อยน้องเมียไอ้กี้ปลอกอ้าว พี่ครูเอื้องทองครับเอื้องทิพย์เอื้องทองสองเอื้องเลที่ เอื้องทิพย์เอื้องทองรวมแล้วสองเอื้อง มันไม่แน่ แสงเทียนเล่มน้อยๆคอยส่องนำทาง ให้ความสว่างแก่เยาวชนครูเอื้องทิพย์ครูเอื้องทองค่ะ เอื้องทิพย์เอื้องทองรวมแล้วสองเอื้อง เอื้องหนึ่งผิวเหลืองอีกเอื้องหนึ่งนั้นผิวดำค่ะ ต่างก็เป็นครู สอนเด็กให้รู้พระธรรม เอื้องคนผิวดำ แต่เดิมแม่อยู่ในคลอง เอื้องที่เอื้องทองรวมแล้วสองเอื้อง เอื้องผิวดำ แม่วางไข่ไว้หนึ่งฟอง ฝนตกหนัก แม่ว่ายน้ำกลับลำคลอง ไข่นั้นก็แตกจากฟอง เป็นเรื่องทองผิวดำอ้าว ไอ้ไรกันล่ะนายทอง อาจารย์ได้ยินไหมกับบัญญัติเดียวได้พบเป็นโหลแค่กับ ห้าแม่ไข่ตุ้มไว้ ตัวพี่ทองพี่แก้วแกล้อเล่นล้อเล่นนั่นกับอาการนายมันจ้องแพ็กเลยจะรับ รอได้คนเดียวห้าขวดเลย แต่ว่ามึงไม่กิน กูอิ่มปลาตอนแม่กลัวอยู่เลย ฉันนี่คิดอยู่เสมอนะครับพี่แก้ว น้องเรื่องติบคิดเรื่องไรน้อง ถ้าจะมีคู่ชีวิตสักคนน่ะ ผู้ชายในอุดมการณ์ของน้องต้องรูปล้อไม่จำเป็น ขี้เหร่แค่ไหนถ้าเป็นคนดีฉันก็จะรักเลยที่ตัวกูตัวหนึ่งแล้วว่า ขี้เหร่แค่ไหนฉันก็จะรักมันไม่ใช่รังเกียจโลกกับมันเอา ท่าหนาน้อง ยากจนก้นแขนถ้าเป็นคนดีฉันก็รักโตกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวว่า ผู้ชายใจน้องเกลียดที่สุด คนขี้โกรธไม่มีเหตุผลไม่มีธรรมะจะเกลียดที่สุดแล้วพี่ต้องอ้อนโกรธคอยไม่พูดเลยพี่ทอง อาจารย์ค่ะทุกอย่างจะพร้อมค่ะก็ดีแล้วลูก เธอเตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้เข้ามาสมัครเราก็รับเข้ามาเป็นศิษย์ การขยายผลในด้านธรรมะนี่ลูกถ้าก็เราช่วยคุ้มครองโลกค่ะ เราต้อง เอาอายุคนรุ่นไหนอาจารย์ได้มาเล่าเรียนนั้น อืมคำตามนี้ดีลูกนายแก้ว คนที่มีธรรมะตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงกับสิ้นชีวิต เด็กแต่ดีก็มีธรรมะผู้ใหญ่แต่ดีก็มีธรรมะผู้นำแต่ดีเขาก็มีธรรมะ รับทุกระดับอายุนั่นเลยลูก น้องเอื้องทิพย์ตอนนี้อายุเท่าใดน้องสิบแปดแล้วค่ะสิบแปดคุณครูสิบแปดแล้ว ขอให้ลูกศิษย์สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเยอะๆนะครูทอง ก็ดียี่สิบขึ้นไปบรรลุนิติภาวะ บวชก็เป็นภิกษุนะอาจารย์จ่ายลูกน้ำเปลือ เออเอาจ้า อาจารย์ค่ะมีคนเดินเข้ามาในสำนักใครอะลูก ไม่เคยเห็นหน้าตามาก่อนแต่เนื้อแก่กายแปลกๆมาก เธอลบไปข้างล่างก่อนเพื่อเขาเข้ามาตุราปาปังกับผอค่ะ อ๋อยามเมืองอาจารย์ตันสนตนา เรามองหน้าจือ